สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูเหมือนเดิมนะคะ ในรายวิชาภาษาไทยค่ะ ซึ่งวันนี้คุณครูจะมาสอนเรื่องคำราชาศัพท์น่ารู้นะคะ ซึ่งต่อจากสัปดาห์ที่แล้วนะคะ วันนี้จะมาสอนเรื่องคำราชาศัพท์หมวดเครือญาติค่ะ คำแรกนะคะ พระอัยกาค่ะ หมายถึงปู่หรือตานะคะ พระอัยยิกา หมายถึงย่าหรือยายค่ะ พระปิตุลา หมายถึงลุง พระปิตุฉา หมายถึงป้าค่ะ พระชนก พระบิดา หมายถึงพ่อ พระชนนี พระมารดา หมายถึงแม่ค่ะ พระเชษฐา พี่ชาย พระเชษฐภคินี พี่สาว พระอนุชา น้องชาย พระขนิษฐา น้องสาว พระนัดดา หลาน พระปนัดดา เหลน อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างคำราชาศัพท์หมวดเครือญาตินะคะ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ เป็นตัวอย่างของคำที่ครูนำมาให้ดูนะคะ แบบฝึกหัดท้ายบทเรียนค่ะ ให้นักเรียนเขียนคำราชาศัพท์หมวดเครือญาติในรูปแบบไดอะแกรมนะคะ พร้อมระบายสีให้สวยงาม นักเรียนสามารถออกแบบรูปแบบใหม่ได้นะคะ นี่คุณครูทำให้เป็นตัวอย่างเฉยๆนะคะ ให้ยกตัวอย่างมา 5 คำนะคะ นักเรียน แล้วเจอกันใหม่ในชั่วโมงถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ